เป็นห้างที่ค่อนข้างหรูแฮงอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้คืออยู่ที่ฝั่งไทยนะทุกคนนะ ป๊าดที่โตพี่น้องเป็นห้างที่มีความหรูหราและตกแต่ง ความสวยงามทุกคน เบิ่งนี่นี่ครับผมไม่เกิด นะครับ พี่ฝรั่ง <laughs> พี่ฝรั่งเพื่อนอยากเข้ากล้องนะทุกคน <laughs> พี่เพื่อนอยากเข้ากล้องน้ำกะให้เพื่อนเข้านะทุกคนนะ อ๋อที่ทุกคนตอนนี้มาแนวอยู่ในห้างหรูนะทุกคนนะ โอ้ ยพี่น้องเลย ค่อนข้างที่จะแบบหรูแฮงเลยนะทุกคน แล้วก็อยู่ตรงนี้พากันนั่งเลยนะทุกคน เขานั่งอยู่นี่ก็ได้นะ โอ้ค่อนข้างที่จะแบบยังหรูเลยนะเบิ่ง ว้าว มีแต่แบบคนต่างชาตินะค่อนข้างที่จะหลายนะ แบบเป็นคนต่างชาติหลาย และห้างรู้สึกแบบค่อนข้างที่จะหรูแฮง ว้าวหรูหราแฮงดีทุกคน ขออนุญาตนั่งเด้อขออนุญาตนั่งเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ขออนุญาตนั่งเลยกันพี่น้อง บ่เคยเห็นห้างอิหยังสิมาหรูขนาดนี้นะทุกคนนะ อันนี้คืออยู่ที่ชั้นสองนะทุกคน เป็นห้างที่ค่อนข้างหรูแฮงอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้คืออยู่ที่ฝั่งไทยนะทุกคนนะ ป๊าดที่โตพี่น้องเป็นห้างที่มีความหรูหราและตกแต่ง ความสวยงามทุกคน เบิ่งนี่ อันนี้เป็นความสวยงามเป็นการตกแต่งที่แบบอือหือ โอ้ทุกคน เป็นอะไรที่แบบ สวยงามแฮงอีหลีป๊าดทุกคน คักๆสุดยอดสุดยอดนะทุกคนนะ ข้าถือว่า โอ้ คนเบิ่งเบิ่งนะ เรียกไปเนาะ โอ้ คนเขานั่งกันอยู่นี่นะทุกคนนั่งได้นะ ก็ค่อนข้างที่จะรู้นะ และทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแพงมาได้ขออนุญาตพาย่างเบิ่งนะทุกคน อ๋อที่ทุกคน อ๋อ อันนี้นะ พาย่างเลาะเบิ่งนะทุกคน คร่าวๆก็แล้วกันนะ โอ้แต่ว่าค่อนข้างที่จะแบบห้างใหญ่นะฝั่งนี้อาจจะบ่มีหยังนะ บ่ค่อยมีหยังทุกคนฝั่งนี้นะ แต่ฝั่งที่ว่าได้ย่างมาค่อนข้างที่จะรู้แหละก็ มีความแบบ สวยงามนะ เป็นอย่างที่แบบสวยงามแฮงนะทุกคนนะ ขยายทุกคนมาเบิ่งเองนะทุกคนห้างนี่ป๊าดสิ โอ้พี่โต พี่น้องเอ้ยพระเป็นงามแต่ ความสวยงามแหละความหรูหรา ยิ่งใหญ่อลังการ อืม อันนี้คืออยู่บนห้างนะทุกคนนะ อ๋อ สุดยอดอะลีพี่น้องป๊าดที่โตพี่น้องเลย อันนี้คือความสวยงามนะพี่น้องนะ เป็นห้างที่มีความสวยงามนะทุกคน อยากให้ทุกคนมาเบิ่งด้วยตัวเองนะว่าห้างนี่สวยงามขนาดไหนนะทุกคนนะ ก็วันนี้เขาก็เคยขึ้นมาครั้งแรกนะทุกคนนะจุดจุดนี้นะ บ่เคยขึ้นมาเถื่ออันนี้เป็นครั้งแรก ในชีวิตของหนุ่มลาวคนนี้เลยก็ว่าได้นะทุกคน เป็นอย่างที่แบบมีความสวยงามปลาข้างบนนี่ตกแต่งด้วยไฟ ที่ค่อนข้างจะงามนะทุกคนนะ โอ้ยทุกคนเลยอันนี้คือความสวยงามของเมืองไทยเนี่ยพี่น้องเอ้ย เป็นห้างที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะปอทุกคนเบิ่งนะ โมหัวจักสั้นนะปอที่เราพี่น้องเลย โมหัวจักสั้นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพระว่างามผักกะลีพี่น้องเอ้ย อันนี้คืออยู่ในห้างนะพี่น้องเลย หนุ่มลาวมาเห็นก็ตกตาตกใจกันพี่น้องไปใต้ตื่นเลยพี่น้องเลย อ๋อที่เรา อันนี้คือความสวยงามมาเลยพี่น้องเลย ให้เบิ่งกันนะ อืม สวยงามสวยงามหลายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ปาทิเถอะพี่น้อง นี่แหละความสวยงาม ของเมืองกรุงพี่น้องเอ่อ มันนอกจากบ้านแนวเนี่ยมาเห็นกับตื่นโลตื่นใจกะขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเห็นได้สามันงามแมงลีพี่น้องเอ้ย อันนี้คือความงาม ที่ เกิดจากมนุษย์นะพี่น้องเกิดจากความคิดความสร้างสรรค์ของมนุษย์เท่าเลยพี่น้องเอ้ยความสวยงามเหล่านี้นะ เกิดจากสิ่งเหล่านี้ครับผมไม่เกิด นะครับ พี่ฝรั่ง <laughs> พี่ฝรั่งเพื่อนอยากเข่ากล้องนะทุกคน <laughs> พี่เพื่อนอยากเข่ากล้องน้ำกาให้เพื่อนเข่านะทุกคนนะ เรารู้สึกว่า ห้างนี่จะเศร้าตั้งชาติของข้างที่จะลายนะทุกคนนะจากที่บอลเนี่ยสัมผัสเห็นว่าไอ้เพื่อนบางอย่างนี่เป็นได้ฝรั่งนะเพื่อนกะอยาก เว้าแล้วก็อยากพูดคุยกับเขานะแต่เขาคุยภาษาเพื่อนผมเป็นนะทุกคนนะกะขอโทษขออภัยนะก็อาจจะบ่ได้ทักทายยังเพื่อนมากมายนะทุกคนกะ แค่คร่าวๆเลยบางคนกะมาแบบ ถ่ายรูปนะถ่ายรูปถ่ายยังนะเพราะว่าห้างแบบค่อนข้างที่จะมีความสวยงามและ ยิ่งใหญ่อลังการนะห้างที่บอแนวอยู่ตอนนี้นะ มีความแบบยิ่งใหญ่อลังการและก็มีความหรูหรา อ๋อทุกคนเบิ่งข้างหลังว่าแนวนะ บอกเลยเลยว่าผู้ใดมาเนี่ย อยากจะบอกว่าตะลึงกับห้างนี่นะ ค่อนข้างที่จะใหญ่และก็มีความหรูหราความสวยงามนะทุกคนนะ กะ เป็นครั้งแรกของหนุ่มลาวคนนี้ที่มีโอกาสได้มาขึ้นห้าง ห้างนี้นะทุกคนนะ ค่ะถือว่าค่อนข้างที่จะมีความยิ่งใหญ่อลังการและก็มีความหรูหราก็รู้สึกดีใจนะทุกคนนะ หนุ่มลาวกะปกติก็บ่ค่อยได้มาขึ้นห้างหรือยังแบบนี้นะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้กะ ได้พาทุกคนแวะมาแบบว่า มาแบบพูดมาแบบพูดคุยกันจักหน่อยแล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศนะ ว่า ห้างเหล่านี้ กะทุกคนสามารถขึ้นได้นะกะเพิ่นบ่ได้จำกัดว่าไผต้องขึ้นแน่ถึงเฮาสิมาแบบ มาหลิ้นเพิ่นก็ให้ขึ้นได้แบบมาหลิ้นมาเที่ยว เฮาบ่จำเป็นต้องแบบมาซื้อของก็ได้นะทุกคนนะก็สามารถเข้ามา หลิ้นมาเที่ยวหรือว่าเข้ามานั่งหลิ้นก็ได้นะเพิ่นก็จะมีที่สถานที่นั่งหลิ้นให้หลิ้นนะพี่คนเนี่ยที่บ่าวแนวนั่งอยู่เนี่ยอันนี้แหละถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละบ่าวหนุ่มลาวคนนี้ชื่นชอบนะทุกคนนะ และผู้คนก็รู้สึกว่ามากมายนะที่มา ผู้คนรู้สึกมากมายที่หลั่งไหลกันมานะทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็น อีกเรื่องราวหนึ่งที่ว่าบ่าวแนวอยากเล่าให้ฟังว่าหนุ่มลาว ก็ดีอกดีใจที่ได้มาขึ้นห้างสถานที่แบบนี้และก็มีความสวยงาม ความหรู ยิ่งใหญ่อลังการของ สถานที่นี้นะทุกคนนะ บ่าวแนวก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยก็แค่อยากให้มาเบิ่ง ความยิ่งใหญ่อลังการและความสวยงาม นะพี่น้องนะ ความสวยงามของ ฝั่งไทยนะทุกคนว่าเป็นจังไดอันนี้แหละความหรูหรานะทุกคนนะผู้ใดสิว่าบ่แนวบ้านนอกก็ช่างเนาะพี่น้องผู้ใดสิว่าบ่แนว แนวใดก็ช่างเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่แนวความเป็นจริงนะทุกคนนะ บ่แนวกะ บ่ถามว่าเคยขึ้นบ่ห้างเคยขึ้นนะทุกคนแต่บ่เคยขึ้นห้างที่หรูหราขนาดนี้นะทุกคนเจ้าสังเกตดูดิล่ะ จะมีความหรูหราและก็ ปา โทษทุกคนมีความสวยงามและมีความหรูหราอันนี้คือการตกแต่งนะทุกคนนะ ตกแต่งหรือว่าฝีมือนะฝีมือของคนไทยหรือเปล่าผมอันนี้บ่าวแนวบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นฝีมือคนไทยบ่แต่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะงามและก็ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะทุกคนนะ จุดนี้ก็สามารถมานั่งได้นะทุกคนห้างหรูจังซี่ก็เฮาก็สามารถมานั่งลิ้นพักผ่อนอยู่นี่ได้คือกันนะทุกคนนะเพิ่นบ่ได้จำกัดว่า เพิ่นบ่ได้บอกว่าเฮาเข้ามาเฮาต้องซื้อหันซื้อนี่ถึงจะเข้าห้างนี่นะทุกคนนะเฮาสามารถเข้าได้เลยนะทุกคนนะก็รู้สึกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ว่าแนวได้เข้ามาแล้วก็อยากเล่าเรื่องราวทุกคนฟังแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันว่านี่แหละคือสถานที่ สถานที่ที่ว่าคน ส่วนใหญ่เขาเจ้ามาแหละก็ชาวต่างชาติมักมากันเนาะพี่น้องเนาะบ้านนี้ก็หนุ่มลาวคนนี้หนุ่มลาวธรรมดาธรรมดาคนนี้ก็ พาพี่พาน้องเขามาคือกันนะทุกคนนะ นี่นะ การขึ้นห้างบ่แล้วก็บ่ได้มีหยังมากมายนะทุกคนนะก็แต่งตัวสบายๆชิลๆตามประสาหนุ่มลาวนะทุกคนนะเอาทุกคนคลิปนี้ อี พี นี้ก็บ่ได้ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันแค่แวะมาทักทายแล้วก็ให้ทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ ของห้าง อยู่ทางฝั่งไทยเนาะว่าห้างนี่เป็นค่อนข้างที่จะหรูหราแฮงทุกคนคลิปนี้ อี พี นี้มาแล้วขอจบไปเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย